ครับผมบ่าวอั๋นคนอำนาจนะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับผม ไปชมแม็กกับยางสวยๆกันเลยนะครับผม ผมช่องบ่าวอั๋นคนอำนาจนะครับผมก็วันนี้ตอนเช้านะครับผม ก็มี แม็กมียาง ลายสวยๆนะครับผมออกสไตล์ออฟโรดด้วยนะครับผมกึ่งออฟโรดนะครับผม แม็ก สิบหกนะครับผม กับยาง ล็อบเตอร์นะครับผม ล็อบเตอร์นะครับแล้วก็ยาง ตัวนี้แม็กเลนโซ่นะครับผมขอบสิบแปดนะครับผมแล้วก็แม็ก สิบห้ารถเก๋งนะครับผมแล้วก็ มี สองลายนะครับผม ออกสไตล์ clean clean นะครับผมแม็กเลนโซ่ตัวนี้ดี ดี วัน เอส แอล นะครับผมก็ ถ้าท่านชอบนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับผม ตามที่อยู่ ขึ้นไว้เลยนะครับผมเบอร์โทรก็ตามที่หน้าจอนี้นะครับผมก็ ดูเลยนะครับผมว่าชอบลายไหนนะครับผมสไตล์ ออฟโรดนะครับผมสไตล์กึ่งออฟโรดวิ่ง ถนน เรียบก็ได้นะครับผมดอกนี้นะครับผมเป็นรุ่นใหม่นะครับผมกับแม็กเลนโซ่นะครับผมขอบสิบหกนะครับผม มีสองตัวนะครับผมแม็ก เลนโซ่นะครับผม ขอบสิบหกตัวนี้นะครับผมเลนโซ่แม็กนะครับผม ตัวนี้แล้วก็เลนโซ่ตัวนี้ก็เป็นเลนโซ่ X Max เหมือนกันนะครับผม Max X Max X นะครับผม สวยนะครับผมยางดอกดอกดูดูยางดอกยาง ตัวนี้ก็เป็นสิบแปดนะครับผมสิบแปดนะครับ เลนโซ่ ดี วัน เอส แอล นะครับผม เป็นออฟลึกนะครับผม หน้าเก้าหลังสิบนะครับ ตัวนี้นะครับ ยางก็ เป็นตัวนี้นะครับผม ถ้าชอบทักเข้ามาได้เลยนะครับผม หรือเข้าไปทักได้นะครับผมที่ Facebook นะครับผม ของบ่าวอั๋นคนอำนาจนะครับผม สวยๆนะครับผม สวยๆนะครับ แล้วก็ยางแล้วก็แม็กขอบสิบห้านะครับผม มีอีกหลายลายนะครับผมมี ขอบยี่สิบก็มีนะครับผมยี่สิบก็มีนะครับยี่สิบก็มีนะครับ ยี่สิบก็มีนะครับผม ถ้าชอบลายไหนทักมาได้เลยนะครับผม ยี่สิบก็มีนะครับ แล้วก็ขอบสิบหกก็มีลายลายนะครับขอบสิบหกนะครับ ดูนะครับเลือกดูนะครับผม ตรงนั้นรถเก๋งนะครับรถเก๋ง ครับผม ราคาพิเศษนะครับผมทักมาได้เลยนะครับผม นี่ครับ ขอบสิบหกนะครับผมเป็นออกสไตล์ออฟโรดนะครับผม ขอบสิบหกนะครับ ถ้าชอบก็ทักมาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ตรงหน้าจอนะครับผมทักมาได้เลยนะครับ บ่าวอั๋นคนอำนาจนะครับผม ครับผมถ้าชอบนะครับผม มาได้เลยนะ